แสนหวานสวัสดี สวัสดีจ้า ยกแข้งได้ไหมยกแข้ง <laughs> ยกแข้ง แอบแสนหวานนะคะวัยสี่ขวบนี่ก็ ผ่านการฝึกแล้วค่ะผ่านการฝึกที่โรงเรียนมาแล้วนะคะก็ยังคงจำ คำสอนได้บ้าง <laughs> โดยเฉพาะการ ไหว้ย่อนะคะนี่จำได้ดีเพราะว่าเวลาขออาหารก็จะไหว้ย่อ หวานหวานตัวจริงต้องปีนรั้วนะลูกนี่ป้องกันไม่ให้ปีนรั้วค่ะเพราะว่า เดี๋ยว กันน้องออกมา ก็เลยตึงสายโซ่ให้สั้นหน่อยนะคะอย่างบางทีนักท่องเที่ยวมาหาก็อาจจะใกล้เกินไปบางทีถ้าน้องปีนขึ้นมา น้องอาจจะตวัดงวงแล้วไม่ทันได้ระวังนะอาจจะโดนเราก็ แสนหวานสามช่านะคะเอาฮาเฮฮา ชักช้าอยู่ใยนะคะ เริ่มเลยสเต็ป นี่ นี่อืม นึก นะฝนลง
อยู่ที่บ้านไปไปเก็บผ้าที่บ้านนะ
ไปเก็บ บ้าน พี่พะแคบอกขอไปเก็บผ้าที่บ้านก่อนนะฝนลง อันนี้เอาฮาเฮฮา ดูน้องทำหน้า น้องบอกขอกล้วยได้ไหม ขอกล้วยเพื่อที่จะ มีอารมณ์ อารมณ์แดนซ์มากกว่านี้ คนสวยเต้นเก่งค่ะมีอารมณ์สุนทรีมีดนตรีในหัวใจค่ะไม่ต้องมีดนตรีประกอบใดๆหนูก็เต้นออกมาได้อย่างดีนะคะอ่ะอีกหนึ่ง ถอยอีกหนึ่ง อ๋อฝนลงแล้วด้วย นี่กทมกำลังรอวันรัวทูตกมันไม่ได้เจอสุดหล่อ โอ้ ต้องรีบมาแล้วนะคะ ช่วงนี้ ยังไม่ตกนะคะแต่ว่าฝนจะตก น้องแสนหวานจำเสียงแอดได้ก็ไม่รู้นะ แอดต้องร้องเพลงให้น้องแสนหวานเต้นเหมือนแอดกำนันค่ะ มันเป็นเรื่องที่เอ่อ เลียนแบบกันยากนะคะกับการที่จะ ร้องนะคะให้ท่านผู้ชมนะคะหลายๆท่านฟังมันก็จะเกร็งๆหน่อยนะคะก็ ไม่เป็นไรค่ะแต่น้องแสนหวานเขาก็ มีดนตรีในหัวใจอยู่แล้วนะคะ ดูสวยหวานอ่ะเดี๋ยวนะคะ วันนี้พลายศักดิ์สุรินทร์ออกมาโชว์ตัวไหมคะเหมือนเหมือนว่าน่าจะออกมาโชว์ปกตินะคะไม่ไม่ได้มีอยู่เพื่อรักษานะคะ พูดถึงแอดกำนันแล้วนึกถึงน้องใบบุญค่ะลูกสาวกำนัน สาวแสบแห่งศตวรรษนะคะบอกเลยว่าศตวรรษ ไม่มีใครเหมือนจริงๆจะให้เหมือนนี่มันยากมากนะคะการที่จะเหมือนน้องใบบุญเขาหล่อหลอมนะคะจากเบ้าที่มีคุณย่านะคะที่มีฉายาว่าแสบนะคะก็คือพังจันเพนนะชื่อฉายาเขาคือพังแสบก็ไม่ธรรมดานะคุณย่าก็คือเฟี้ยวเงาะมาก เป็นตัวเองสูง อนาคตคงจะเป็นคล้ายๆกับป้าตุ้ยนะคะที่ มีความเป็นตัวของตัวเอง ประวัติใบบุญน่ารักค่ะนี่ประวัติแบบคร่าวๆแบบว่ายังไม่ลงรายละเอียดนะคะ